รูปวาดเก่าๆ ที่แขวนผนังห้องนอนเรามาตั้งแต่เด็ก มักจะมีดวงตาที่เหมือนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ตอนแรกก็คิดว่าแค่คิดไปเอง แต่มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ตอนกลางคืน บางทีเราตื่นมากลางดึก แล้วเห็นดวงตาคู่นั้นขยับ เหมือนกำลังมองตามเราไปทุกอิริยาบถ คืนหนึ่งเรานอนไม่หลับ เลยแกล้งหลับตา แต่ลืมตาขึ้นมานิดนึง แล้วก็เห็น ดวงตาในรูปวาดเบิกกว้างขึ้น และมีหยดน้ำสีแดงคล้ายเลือดไหลออกมาจากหางตาช้าๆ เรากรีดร้องลั่นบ้าน วิ่งไปเปิดไฟจนสว่างจ้า แต่ภาพนั้นก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยนอนหันหลังให้รูปนั้นอีกเลย กลัวว่าเมื่อไหร่ที่เผลอ ภาพนั้นจะมองกลับมาอีกครั้ง ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง